สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณี ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ไปตรวจค้นบ้านของนายชัยพล แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ยึดโทรศัพท์มือถือไปจำนวน2เครื่อง และกระเป๋าสะพายเป้ที่ใช้ในวันเกิดเหตุจำนวน1ใบ แล้วในตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บอกว่า จะนำไปตรวจสอบเป็นเวลา2ชั่วโมง แล้วจะนำโทรศัพท์มาคืนให้ โดยมือถือ2เครื่องนั้นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจยึดไปนั้น จะมีเครื่องหนึ่งคือเครื่องเก่าที่ใช้ตั้งแต่วันเกิดเหตุในคดีของน้องชมพู่ และอีกเครื่องหนึ่งนั้นเป็นเครื่องใหม่ที่นายชัยพลใช้ในการทำช่อง YouTube ลงในช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และใช้ติดต่อสื่อสารโดยใช้เครื่องนี้เป็นหลัก พร้อมทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้มีการขออีเมลและ password ไปด้วย จากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจยึดไปนั้น ในช่วงเช้า พอถึงช่วงบ่าย แตนก็ได้มีการอัดคลิปลงในช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เราก็เลยคิดว่าคงจะได้รับโทรศัพท์มือถือคืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ เพียงแค่ใช้เครื่องอื่นล็อกอินลงในช่อง YouTube เพื่อที่จะลงคลิปเพียงเท่านั้น และล่าสุดนั้น เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน นายชัยพลได้เผยว่าโทรศัพท์ของตนนั้น ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำไป ตนยังไม่ได้รับคืน สาเหตุเนื่องจาก ตนได้ไปเอาโทรศัพท์ แต่ร้อยเวรไม่อยู่ ได้มีธุระด่วน โดยก่อนที่ตนนั้นจะไปเอาโทรศัพท์ ตนก็ได้มีการโทรเข้าไปนัด ว่าจะเข้าไปเอาโทรศัพท์ แต่พอเข้าไปถึง กลับพบว่า ทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวร ได้เข้าจังหวัดไปแล้ว ก็เลยต้องรอรับวันใหม่ ซึ่งหากให้ทนายไปรับแทนก็คงจะไม่ได้เพราะเจ้าตัว ต้องไปเซ็นรับ และทาง YouTube ช่องหนึ่ง ก็ได้มีการ ถามข่าวช่อง7ว่าได้ยินข่าวว่า นายชัยพล ยังไม่ได้รับคืนโทรศัพท์ ใช่หรือไม่ ผู้สื่อข่าวช่อง7ได้บอกว่าถ้าเกิดถูกส่งก็จะถูกส่งไปที่โคราช ตำรวจภาค3เพราะภาค3นั้นเทคโนโลยีเขาดีกว่า ภาค4ศูนย์กลางของการตรวจพวกนี้ ที่ภาค3ผู้เชี่ยวชาญก็จะอยู่ที่นั่น ซินโคตอน เขาก็ยังมีการตรวจที่โคราชและทางฝั่ง FC ของนายชัยพล บางก็บอกว่า ถ้าได้โทรศัพท์กลับคืนมาก็ให้ระงับหรือยกเลิก การใช้เลยพวกนี้มันตั้งโอนสายการใช้งานได้ โทรศัพท์ตำรวจมันน่าจะให้อาจไปตรวจเหมือนกันเพราะอาจมันจะเล่นงานป้าแตน เรื่องที่พาลุงพลหนี บอกให้ลุงซื้อโทรศัพท์ล็อกซิมใหม่เลย ไม่ปลอดภัยเคยเจอมาแล้ว ถ้าได้คืนมาก็อย่านำมาใช้ ของของเรา ไปอยู่มือคนอื่น มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็ไม่รู้ ตอนนี้ผบ.ตร.มันจับมือกับอัด เล่นงานลุงแล้ว เอากลับมาทุบทิ้งให้ตำรวจดู คนไม่หวังดี คอยจ้องแต่จับผิด อยู่ยากแล้วล่ะ ถ้าหากเอากลับมาก็ต้องไปตรวจสอบก่อน เพราะ ตำรวจ อาจจะเอาไปเชื่อมต่อ อีกสาย ลุงจิมมี่ ช่วยบอกลุงบ้างนะ ว่าเอามาแล้ว ให้นำเอาไปให้ช่างที่ร้าน ตรวจสอบเลยนะ ไม่รู้ว่าตำรวจเอาเครื่องดักฟังอย่างจิ๋วใส่ไว้หรือเปล่า ทำไมไม่ให้ทนายไปรับแทนคะ บันทึกลงอำนาจให้ทนายไปรับแทนได้นะ คือเขาต้องการเช็คข้อมูลที่ทนายได้คุยกับลุง วันที่เข้ากรุงเทพมหานครไหม เพื่อยัดข้อหาเพิ่ม อีกทั้งคงอยากรู้ว่าฝั่งทางลุงได้คุยและมีการวางแผนยังไง เพื่อหาทางเอาผิดลุงให้ได้ ว่าไหมคะ ตำรวจได้ค้นบ้านลุงแล้ว ลุงต้องค้นบ้านของตัวเองด้วยนะ ดูตามซอกตามมุมว่ามีอะไรผิดสังเกตไหม กลัวว่าอาจจะมีอะไรหลงเหลือตกอยู่ ระวังนะอันตรายมากครับ ถ้าพวกเขากลับมาค้นอีกรอบ จะเกิดเรื่องขึ้นมาได้นะ สงสัยตำรวจเอาไปติดเครื่องดักฟังและวิดีโอคอลและ GPS เพื่อติดตาม เพื่อเขาจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน มันจะบอกสถานที่ ที่อยู่ของเครื่อง และเวลา ถ้าได้โทรศัพท์คืนมา ลุงอย่าใช้นะ แล้วเอาแบตออก ตั้งไว้ที่บ้านเฉยๆ บอกป้าด้วย ซื้อเครื่องใหม่เลย เพราะมันอันตราย ต่อชีวิตลุง และป้าก็จะไม่ปลอดภัย ลุงกับป้าจะอยู่ตรงไหน เขารู้หมดทุกเวลา ข่าววันก่อนมีสาวเอาเครื่องไปซ่อม เอามาใช้เป็นเพื่อนถึงได้รู้ ว่าทางร้านซ่อมติดตามเธอตลอดเวลา ต้องเอาไปศูนย์ แล้วลบ ให้เป็นเครื่องใหม่ เข้าสู่สภาวะโรงงาน ต้องล้างเครื่องใหม่ ตอนแรกๆที่ตำรวจชุดแรกเข้ามาค้นบ้าน เขาได้เอากางเกงยีนของลุงไป เขาเอามาคืนหรือยังคะ แล้วตอนนี้เอาโทรศัพท์ไป จะให้คิดยังไงคะคุณตำรวจ และโซเชียลท่านหนึ่ง ก็ได้มีการตอบกลับความคิดเห็นของพวกนี้ว่า เขาคืนแค่หมายจับจะไปเสียดายทำไม เรื่องกางเกง เงินประกันตัว 300,000 บาท ทำไมไม่ไปเอาคืนล่ะ รวมกันคดีลุกป่าอีก 100,000 หรือจะเอาที่อายัดบัญชีสร้างพญานาค อีก 600,000 โทรศัพท์ที่ร้อยเวรเรียกชัยพลไปรับคืน แล้วเมื่อเช้าชัยพลไปถึงโรงพัก แต่ไม่ได้โทรศัพท์ เพราะร้อยเวรนำไป ในตัวจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเวรท่านก็พูดความจริงกับนายชัยพลนะ แต่ความจริงไม่ต้องพูดให้เหมือนกันก็ได้